สวัสดีครับผม มื้อนี้มาตามแนวทางของพ่อยาว วันวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดงวดที่แล้วก็ลดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขอไฟหลาย พ่อเพิ่นอยู่บ่เนาะ พ่ออยู่บ่ล่ะแม่ ฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่
ทางทางบ้าน
ฮ้อนคักแต่ว่ามายืนอยู่นี่บัดเย็นอยู่ดิ
ลมอยู่มือ
ลมอยู่ดิเย็นอยู่ดิ
ลมก็ลมฮ้อนละ
ลมฮ้อนติ
ลมพัดฮ้อน
เป็นได้แม่บางเรื่องหันหมานตอนเนียงบ่
ตอนอยู่ก็ถือกันโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เอาเว้าอยู่นี่ถือข้อเลขสามตัวคนบ่เดี๋ยวนี้
โต๊ะ ซื้อแปดห้าเก้าห้า บาทนี่มาเอาห้าเก้าโอ้มาเอาเก้าแปดห้าน้ำก้น
โอ้หม้อเก้าแปดห้าอีก
เลยได้โต๊ะซื้อรอบนี้
โอ้รอบนี้ได้ตรวจ
รอบก้อนได้โต๊ะ รอบนี้โต๊ะ
ป๊าด ถือตอนเนี่ยมาจากงวดลาน
โอ้ฮ้อนฮ้อนเอา
ครับว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
เป็นได้ฮ้อน
ว่าเป็นหยังครับ
ฮ้อนดีเดี๋ยวเปิดเปิดพัดลมก่อนก่อน
แต่ว่าฮ้อนคักอีหลี
หัวกระลูกได้ว่างใดนี่คอยก็ได้วิ่งเลย
โอ้ โอ้แม่เพิ่นคือหมานแต่เพิ่นเปียวเลขมาใส่เพิ่นก็ยังถือคู่งวดแต่
เราเรื่องร่นไปคือกันนี่ละ
ฮะ
เราร่นไปนี่ละ
โอ้ยอย่าว่าเดาต่อพ่อคันน่ะถือสี่งวดห้างวดปานนี้ล่ะ ปาดถืองวดวันหนึ่งหั่นถือ โอ้คันหมุนเอาคือจะได้แขนเนาะ ได้โตดติ
โทษนะโทษ
ได้หาได้อีหยังก็ได้เก้าแปดห้าห้าแปดเก้านี่บ่จังได้โตด
คนซื้อเก้าแปดหา
อ่า
ก็เลยมาโทษเอา มันปัญหาอยู่หลักร้อย
อ่าหาว่าอยู่หลักร้อยโอ้แม่เพิ่นคือดวงดีเพิ่นซื้อเลขจังได
จักแล้ว
บ่บอกจักเที่ย
คือฮอดมือมากกับเพิ่นกับฝันแนวประกอบแนวกับฝันคือเอา
โอ้
นะ ครับ คือว่ามันสิบ่ได้หรอกว่าหันโอ้ยหาไว้อยู่พี่มันก็แล้วพร้อมนะว่า
หามาอยู่หลักร้อย
อืม หามึงได้วะ
โอ้เพิ่นยังได้โตดอยู่ก็ยังดีอยู่ดิ
โต๊ดดูประเด็นโต๊ดตัวนั้นให้
โอ้ย แม่เพิ่นยัง แม่เพิ่นยัง
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เด่นนั่นนั่นอยู่เตยเนาะพ่อเนาะ
เอาเพชรฮ้อนฮ้อนเอาโต๊ะมานั่งเดา
นั่งเอาเอาโต๊ะมานั่งซะพ่อนั่งปวดขา
เออ แล้วผมฟ้าก็นั่งเดาบ่ได้
ปวดขา
เปิดหัวกระลูกได้ว่างใดนี่
อืม
ไปกินยานั่น มาในมือเศร้าแต่เนี่ยกูลุกขึ้นมาก็เป็นปีอย่างนี้ไปนอนเลย เป็นวางวางเลย บ่คือ
เอาแม่งวดนี้ซื้อไป
บ่ ก็บ่ฝัน ฝันที่จังได้ ฝันก็จักหูจักซื้อจักตีไว้สิแหม่ว่านี่ฝันจื้อบ่ได้ก็เลยบ่มันจะฝันจื้อมันจะฝันเอาเด้คันคันสิได้จังซี่ก็ฝันจื้อได้จังซี่แหม่ก็หูจักตีเลขเนาะ
โอ้ อืม โอ้ยกะมือกะมือสุดท้ายแม่นบ่แม่
ก็ซื้อเราไปมาฮอดฝันมากกับเราไป
ก็เลย ฝันบ่ บ่บ่เป็นจังใดบ่ฝันก็บ่รู้จักบอกบ่รู้จักตี
แสดงแม่นี่สิได้เลขได้แต่มือสุดท้ายตินี่
ก็
ต้อง
หางเทียเขาก็ได้ก้อนอยู่
ต้องต้องฝันประจำ
ลางเที่ยก็ได้ก่อนติ
ได้ก้อน
ได้ประจำอยู่
ศูนย์เก้า
แต่ว่าถ้าฝันนี่โดนฝันเที่ย
เก้าศูนย์น่ะ เพิ่นก็ ฝันเพิ่นก็เพิ่นก็เตียว
อืม
นะฝันเตียวหรอก
ได้อยู่ บ่ได้ใส่น้ำเลขอยู่
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้ยังบ่ได้เห็นบ่แม่
บ่
ฝันบ่ได้เลยจื้อก็บ่ได้
งวด งวดนี้ยังบ่ได้เป็นโตเนาะ
ก็เลยบ่จักบอก
โอ้
บ่
คันเฮา
ย
มันมันมันเพิ่นบ่ได้เป็นโตหรอกเพิ่นฝัน
จำเฮาบ่ฝันเฮาก็บ่จักเว้าจักบอกจังซี่นะ
เพิ่นก็ตีใส่เอา
คันเฮาฝันเฮาก็จักเว้าแล้วเนาะ
นะ
ก็ว่าตัวนี้ตัว
โอ้ พ่อได้อันอันพ่อได้ใช้นำเงินเลขติ โอ้ซะมันดีเนาะ
เออ
แล้วบุญแล้วสงกรานต์แล้วทุกอย่างแล้ว ถึงรู้อยู่ต่องวดต่อหยัง
บุญ บุญก็ได้สองมันบ่
ออกพรรษาถึง
บุญก็ได้สองหมื่นน่ะ
บ่หลายบ่
สองหมื่น
ป๊าด
ถึงสามเที่ยหรอบ่
มาในหลังจากนั้นมาก็มาได้
เที่ยแล้วก็ถือ มันระยะ
นี่ล่ะ
นี่เด้งวดวันที่สิบหกเมษาก็แม่เพิ่นได้เท่าไหร่
งวดหนึ่ง งวดหนึ่งมันก็ได้
อันงวดสิบหกเมษาแม่เพิ่นได้เท่าไหร่
นี่ได้นี่ล่ะนี่ได้โต๊ดนี่ล่ะงวดก้อนนั่นมันก็ได้ อยู่เทละ หมื่น
โอ้ยดีเนาะได้ โอ้ยสิบห้ามื้อต่อหมื่นนี่ก็โอ้ยก็หาทางใดได้
บาดนี้มันก็ ว่าโอกาสบอกอยู่มันบ่มันมันบ่มันบ่เสมอไปเด้อเที่ยนึง <coughs> อยากจบเด้อว่าซั่น ก็เลยสอนมานี่ละ ว่าจบละก็เลยสอนมาสอนมาก็พอได้ใช้นะ สองหมื่นก็เที่ยนวดก้อนนั้นก็ได้หมื่น
อืม หมดละหมื่น หมดละหมื่นสองหมื่นก็ซะมัน
มันก็
หยังมา ดวงดีดวงเฮงคักแท้
ทำงวด ที่หนึ่ง <coughs> เมษายนละให้เนี่ยสองมันนั่นก็หมื่น
อืมจุดสองได้หมื่น
สองก็ได้ใส่ได้ใส่บุญเฮานะ <laughs> ได้ใส่บุญ
อืม อยู่
ว่ายมึงมาเลยมนุษย์ว่าซั่น ไปเฮ็ดเนี่ยกะ ถามหาแต่ผู้ใดบ่เอาแต่กูจะพ่อผมมา
อืม
เนี่ยแหละ มาเลยยากว่าซั่น เนี่ยเฮ็ดเอาเนาะมันก็ได้โคตรตัว งวดนี้มันเป็นจังไดแล้วดอกเพชรเอ้ย
ครับ
แต่ว่ามันน่ะ คันคือวางหันนั่น คือว่ามันบ่เข้าแล้วล่ะ
ครับ แม่นครับบ่เข้าก็คือบ่เข้าหลุดก็คือหลุดสำนักใหญ่ก็หลุดหลายคือกัน
มันบ่เข้า บ่เข้า เออก็เลยว่า เท่านั้นเลยว่ามันเข้าอยู่ท่านจะมาเข้าคันคันไปอยู่หลักร้อยคือข่อยบ่เข้าโลด
เออ
หน่วยกับสิบข่อยถือว่าเข้าคันคันพูด
แม่น แม่นครับหารไปอยู่หลักหารไปอยู่หลักร้อยพุ่น
ข่อยบอกว่าบ่เข้า เออ ก็เลยว่าข่อยบ่ว่ามันเข้าเด้อ
อืม หาอยู่หลักร้อย
อืม
แม่นอยู่คันวิ่งแม่นบ่พ่อ
เออ
คันวิ่งมันก็
มันซื้อเอาเงินแล้วมันซื้อมันมันบ่ได้ดอกมันบ่มันว่ามันเข้าดอกจังซั่น
แต่ว่าคันสิมาจับใส่สิบใส่หน่วยถือว่าผิดเนาะพ่อ
ที่อืม
แต่ว่าคันวิ่งนี่ก็เขาหา
ก็เข้าอยู่แต่ว่าเฮาบ่แม่นว่าสิไป เขาเลย <coughs> นี่ <coughs> คือไปอยู่ตาม หลักร้อยนี่คือว่าจบเลยบ่ต้องว่าเขา ว่าหลุดโลด มันก็ยอมมาว่ามันหลุด อ่า แล้วตานี่สิให้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
เลขวิ่ง
อืม ให้ ตัวเดียวเพราะว่ามันมันเอา เอาซ่อมมานี่แต่นี่มานี่ล่ะแต่มันเข้ามานี่ล่ะมันก็หลุดว่างหันล่ะ ถือว่าหลุด
ถือว่าหลุด
มันหลุดมันก็หลุดตัวตัวนี่ล่ะตัวมองมันเคยไปเขาเลยจับว่าเอามองเคยไปซะ
ครับ
เอาสองตัวเดียว
โอ้ คือถือขิงซะเนาะบัดนี้
สองตัวเดียว พอ
ถือขิงอยู่พอตัวผมมักตัวนี้
อืม
ตัว ผมมักก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าเบิ่งบัดนี้เบิ่งตัวจับคู่ของพ่อบัดนี้
อืม สองเก้ากับสองศูนย์พอ
อืม
เท่านั้น แต่ว่าคือว่าจะก็ไปติดตัวแรกแล้วแต่เขาสิติดดอกว่า
เอาให้หาใส่เอา
เอาเท่านั้น เออ ขันมันสิมา ขันมันสิเข้าให้เฮานะเอาเอาเอาสั้นเลย
เอานั่นนะพ่อถามนะ
นะ
คือยังสองห้าสองหกนี่ได้บ่
ได้หมด
มักสองหกไหมพ่อ
โย
มักสองหก
โยนี่เฮาก็บ่เฮาเฮาก็บ่เอาไปไปทางนั้นน่ะนะบ่อยากให้ขยายไปหลาย
ครับ
คือการว่า เอฟ ซี นี่นั่นก็เล่นจังซี่คันขึ้นมักก็แม่นเอาไปใส่เลยตัวใดน่ะนะความหมายนี่
ให้ เอาสองไปติดเลย
สองไปติดเลยเท่านั้นแม่ความหมายแต่ว่า
ครับ
พยายามมีเท่านั้น
ให้จับให้สองคู่
เจ้าให้สองคู่คือบ่ให้ เอฟ ซี แบบว่าผู้มาหลายแต่แต่ว่าหลายคัน เอฟ ซี ว่าอยากได้ไปจังสั้นอยากติดไปตัวนั้นเจ้าฝันจังสั้นได้ตัวนั้นเอาไปติดเอาหามันแม่น
เอาเอาไปใส่เอาสองเอาสองไปใส่เลยเนาะครับเนาะ
เออไปใส่หามันแม่นน่ะนะ
อืม
เท่านั้นละอันเว้าอยู่นี่หามันมัน คันหามันหลุดมันก็หลุดไปจั่งซั้นล่ะคือมันหลุดบางหันล่ะ
ครับก็ก็คืออันอันสำหรับพ่อนี่คือหลุด
เออ
ที่จริงแล้วนี่พ่อให้วิ่งบนล่างที่เบิ่งหนึ่งหัน
อืม เออบนล่างกันล่ะ
ให้วิ่ง
วิ่งบนล่างล่ะ
ฟังให้ดีๆให้วิ่ง
อืม
ก็คนอื่นเพิ่นว่า ว่ามันเข้า
เออ
แต่จับคู่บ่เข้า
บ่เข้า
พ่อนี่ว่ามันมันบ่มาสิบมาหน่วยพ่อว่าหลุดแม่นบ่
หลุด
แต่พ่อก็บอกว่าวิ่งดิ
วิ่งละ
อ่า
วิ่งตัวนี้ละ
อ่าวิ่งวิ่งหาแต่ว่ามันไปอยู่หลักร้อยพ่อบัดว่าผิดแม่นบ่ล่ะ
เออ มันหลักร้อย มันบีด
แต่ว่าคันเขาเจ้าไปวิ่งมันบ่ผิดบัดนี้มันได้เงินเด้
แม่นอยู่
ได้เงินคันวิ่งน่ะ
แต่ว่าเลขกันซุ่มเฮาเล่นตามนี่เฮาเฮาก็บ่
รอหลุด
บ่ได้แล้วก็ถือว่าหลุดแล้ว
ครับหลุดแมน
คันหน่วยกับหน่วยบ่เข้ามาหน่วยกับสิบแล้วก็ถือว่าหลุดเลย
แมน ครับแมนแมนแมนพ่อก็เว้าถูก
อืม อืม
คันบ่มาสิบกับหน่วยคือหลุด
คือหลุดเฮาเล่นเท่านี้ดิเฮาเล่นเท่านี้ดิเฮาเล่นอยู่ซื่อนี่
แต่ว่าซุ่ม ครับ ครับเล่น
เล่นแต่หน่วยกับสิบเท่านั้นดิ
ครับเล่นแต่หน่วยกับสิบ
เออ
แต่ว่าซุ่มเอาไปวิ่งเพิ่นโชคหมานก็ดีจะนำเนาะ
ก็ดีนำก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
แต่ว่านี่ บาดนี้ ก็สิให้ เท่านี้ให้เท่านี้เพราะหยังให้ก็แบบว่า เฮาก็เฮ็ดตามสูตรเฮานั่นล่ะแต่ว่ามันตัวนี้มันเป็นเดินอยู่ตลอดตั้งแต่มานี่มานี่มันโดนอยู่หม้องนี้เห็นไหม้
ครับ โอ แสดง
เฮาเฮาจับเอาจุดตัวนั้นว่าตัวนี้มันไปอยู่ตลอดไหมแต่ว่าเราของหันมันไปอยู่หลักร้อยซะ
ไปไปอยู่หลักร้อย
เออ
อันกระสูตรนี่แมันบ่พ่อนี่อันที่อันที่สองนี่
ก็ตัวเดียวนี่ล่ะสูตรเดียวนี่เท่านี้
ครับอืม
เออสูตรเดียวเขาเล่นสูตรเดียวเท่านั้น เว็บสูตรเดียวเท่านั้นเท่าก็จับเอาละ
พ่อนี่สิบ่เปลี่ยนสูตรเลยแม่นบ่
บ่ คือคือคือหลุดก็คือหลุดไป
ครับ
หลุดก็หลุดไปหลุดไปก็ยามัน
คันเข้าก็คือเข้า
คือมันเขามันจะเขามาเขามาเขามาโลด คือร้านอยู่นี่เขาจะบอกว่า ถ้าหลุดแล้วเอา เขาจะเอาหน้าบางหันก็ถือว่าหลุดน่ะ อ่าหลุดเขาว่าบาดนี้ตานี่ถามผู้ใหญ่อีก
มาเอาเลยแม่นบ่นี่
เขาจะเอา
บ่มาเอาแล้วแม่นบ่
เขาว่าเอาถามย่ายนี่แหละเขาโทรมาถามย่ายโลด้
โอ โทรมาถามเอา
อืม ทางเที่ยวก็ย่ายไปเล่นน้ำเขาเขาก็ว่าเออเล่นเขาก็เล่นอะไรอย่างนี้ เขาเล่นแล้ว เขาเล่นตั้งแต่มือมันออกมาปั๊บเขาเล่นเลยสองเก่าแต่ว่าเขาบ่ทันได้เว้าเขาบ่ทันได้เซียน
อืม อืม
เขาเล่นไปแล้วบัดนี้ก็เลยว่าอู้เลขกูได้สองอยู่ท่านแล้วก็ไม่
โอ้โอ้เขา
เขาก็ตัวเล่น
ก็เจ้าเอาก็เจ้าเลขพ่อไปใส่ของเขาเจ้า
อืม
เอามันคือเข้ากันคักแต่ซั่น
แต่ว่า แต่ว่าเขาอันบ่ทันนั่นบัด แต่มือออกนั่นข้อยก็บ่ทันได้เว้าบ่ทันได้ว่าแต่ว่ามันซื้อไปแล้วอีน่ะ
โอ้
มันซื้อไปแล้วพอดีออกปั๊บมันบ่ถือว่าหัน มันศูนย์ซื้อตัวเดียวเลยบาดนี้ บาดนี้มันก็เลยว่า ถามเรียกตาดูว่าซั่น มาตัวไหนก็เลยว่าสอง มาสองละสูว่า ตัวอื่นกูบ่เอาดอกว่าซั่นกูเอาตัวเดียวเนี่ยแล้วว่าซั่นให้บ่ให้มั่วดอกว่าซั่น
อืมครับเอา
นี่เหรอ หานมาว่าหามันโชคมันหมาน
ครับ ข้ามันสู้กันหมานเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พ่อเพิ่นให้เป็นบนล่างได้อพี่น้องได้งวดที่แล้วพ่อว่า
เขาบนล่างคือเก่า
พ่อว่าถือว่าบ่เข้า
อืม
หานี่ถือว่าบ่เข้ามันไปอยู่หลักร้อย
มันอยู่หลักร้อยบ่เข้า
แต่วิ่งก็แต่วิ่งก็ได้เนาะพ่อเนาะแต่วิ่งก็ได้แต่จับคู่นี่พ่อถือว่าผิด
เออ ผิด
มันไปอยู่หลักร้อย
มันอยู่หลักร้อยผิดแล้ว
งวดนี้พ่อให้บนล่างสองตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ไปตัวเดียวนี่ล่ะ
สายวิ่งสายแล่นคือเก่าเลยพี่น้อง
อืม
แต่จับคู่พ่อให้สองเก้ากับสองศูนย์สองคู่สองหาง เอามักตัวใดชอบเดี๋ยวได้หาจับสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กัน
สองหาง ก็เท่านี้ล่ะหามันโศกมันแต่เจ้าของบ่ถือเที่ยดอก
ข้ามโซ่คนหมาเนาะพ่อโอ้ย
จะย้ายตัวละซื้อ เพิ่นก็แนมไปแน่เพิ่นก็ว่าเออติดไปแน่เพิ่นก็ซื้อออกไปแน่เล่นไปแน่
เนาะ
งวดนั้น งวดเพิ่นซื้อกัน สองหมื่นนั่น พอดีเพิ่นเขามานี่ล่ะ
ครับ
เขามาเก็บนั่นเขามาขายนี่พร้อมกันเลยว่า เจ้าซื้อตัวเดียวรถเท่าว่าซั่นเพราะว่าข้อยได้ศูนย์บ่
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ข้อยจังได้ก็เป็นเก้าเด้อข้อยฝันจังซี่ว่าซั่น ซื้อตัวเดียวเลยว่าซั่น ศูนย์เก้าเก้าศูนย์พอเอาซั่นเราก็ซื้อเท่านั้นแหละ
โอ้ อาญะเลยที
อือ
บ่
ว่ามันเขา
ครับหามันเข่าที่พ่อโอ้ย
หามันเขาก็คือมันแม่น ว่าเจ้าของมานั่งเบิ่งกันเขาหมุนอยู่พุ่นกับเฮาตัวอยู่พี่โอ้ยมันละไกลกันคือหยังนี่ล่ะ
โอ้ยหากะหาดูโพดปอดหากะหากูงวดโพดดอก เห็นว่าหาก็ได้ อืม
บาดนี้ผมก็จักมันจะเป็นจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมครับ
หามันเข้าก็จังว่าช่วยถือที่ดอกช่วยถือก็คือว่าแม่น
ครับ
ว่าเจ้าของมาเปิดอัน โทรศัพท์เบิ่งกับเขาหมุนอยู่พุ่นโอ้ยแต่มันช่วยถือปองคือดอกเว้าไป ความหยาบคือแต่เก่าเฮาผู้เฒ่าก็เจ้าเว้าบ่
ครับ
ขี่ถือปอง เบิ่งแล้ว
เอาครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
เออโอเค
ให้มันมันแห้งๆปังๆกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออมีเงินใช้
อืม
ซื้อ ค่ารถไถลงหน้า
ว้ายมันจะแพงอยู่เด้อความหมายเด้อ
ค่ารถไถลงหน้าจ้างรถไถไถหน้า
ค่ารถค่า
ค่าโชคค่าหมาน
มันมัน แต่ว่าหามันหมานก็แล้วอยู่ดี
แล้วหน้าอยู่บ่พ่อ
จังว่า แล้วได้
โอ้
ค่าแรงงานค่าลูกกามันก็แพงอะเด้อซุมื้อนี้แต่ว่าพอเหงาบ่ได้นั่นพอเหงาหน้าบ่หลายก็สิดำเอา
ครับ ครับ
ดำเอา
เอา แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อมากระจัดขัดกระพานได้
เออ
อืมพ่อเพิ่นบ่ได้รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
พ่อบ่รับประกัน ผิดถูกก็จะว่ากันเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ว่ากันดอก
เออผิดถูกห้ามว่ากัน
เออ ทำว่ากันแต่ว่าเฮาก็
เออคันบ่มาเข้ากับ
ก็บ่หยังเออผ่าน
พานเนาะบ่มักกับพาน
เพราะว่าเฮาไปไปตามสูตรเฮาเฮ็ดนะ
ครับ
ตามสูตรเฮา
แต่ว่าพ่อบ่แม่นมันเฮ็ดซื่อๆเนาะเฮ็ดแล้วก็ต้องให้แม่เพิ่นซื้อ <laughs> บ่แม่นเฮ็ด
ก็ หามันมักหามันติดหาเพิ่นนั่นว่า
มั่ว
เรียกข้อยคือได้จั่งซั้นก็เลยเอาไปติดไปจั่งซี้นะ
ๆครับ
หางเทียมมันก็เข้าหางเทียมบ่เข้ามันเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับเอาบนมันแห้งปังๆกัน
ของ อืม
ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม